สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าวันนี้นะคะวันเสาร์นะคะ วันนี้วันเสาร์ที่หนึ่งนะจ๊ะมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่ะวันนี้แม่แหม่มจะไปตลาดปลาบางแสนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวไปกันเลยนะจ๊ะตอนนี้แม่กำลังอยู่บนรถกับคุณพ่อเติมน้ำมันอยู่ค่ะทุกคนทานข้าวเสร็จแล้ววันนี้ทานข้าวราดแกงมื้อแรกแต่แม่ไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะแม่ต้องขอโทษด้วยเพราะเมื่อเช้าแม่ปวดท้องมากเดี๋ยวเราจะไปตลาดปลาบางแสนกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวพอไปถึงแล้วแม่จะรีวิวถ่ายมาให้ดูนะจ๊ะคร่าวๆเท่าที่ถ่ายได้นะจ๊ะอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกร้านเพราะเราไม่ได้ซื้อทุกร้านแต่เราจะถ่ายร้านที่เด็ดๆเป็นบางร้านนะคะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวไปเจอกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวถ้าแม่แหม่มเจออะไรข้างทางจะถ่ายมาเก็บรายละเอียดให้เพื่อนๆดูหมดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันนะ
ค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าอุมามา Channel ช่องแซนด์วิชพารวยจ้าวันนี้แม่อยู่ที่ตลาดปลาบางแสนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆจ๋าน่าเดินมากๆนี่ มี ส่วนใหญ่จะเป็นร้านน้ำเยอะเหมือนกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแต่ก็แตกต่างกันไปนะร้านโกนักบินเพื่อนๆจ๋ามีร้านโกนักบิน ก็จะมีร้านชานมแต่แม่เจอร้านนี้แล้วนะที่ว่าให้วิปครีมสวยๆอ่ะวิปครีมสวยๆสูงๆเพื่อนๆจ๋าแม่เจอแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วจากสไตล์ร้านก็น่านั่งเนี่ยเพื่อนๆจ๋าสวยงามมาก มีเยอะแยะมากมายเลยอ่ะเด็กๆมาวันนี้ไม่ร้อนนะคะวันนี้อากาศดีมากเลย ฝนตกอากาศอึมๆครึมๆอากาศน่าเดินเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวแม่จะตัดต่อภาพไปให้ดูนะเพื่อนๆจ๋าสวยมากสถานที่สวยเขาทำดีอ่ะ อืมบางร้านก็ยังยังไม่ได้เปิดนะบางร้านก็เปิดแล้ว นะคะเพื่อนๆจ๋าแม่อาจจะรีวิวเก่งบ้างไม่เก่งบ้างต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะแต่แม่มาถึงแล้วนะตลาดปลาบางแสนเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะ ประมาณนี้เลย จะเป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆสวยงามมาก ร้านค้าแต่ละร้านก็ตกแต่งสวยงามมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ อืมสวยงามมากเลยเพื่อนๆจ๋า ค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจากอุบามา Channel จ้ะวันนี้แม่อยู่ที่ตลาดปลานะคะตลาดปลาบางแสนค่ะวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ากันนะจ๊ะ มีตู้กดน้ำกดขนมด้วยเพื่อนๆจ๋า โอ้ร้านจัดสีสันสวยมากๆเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋าดูสิ original โอ้น้ำปั่นก็มีเพื่อนๆจ๋าเนี่ย อากาศร้อนๆสับปะรดบลูฮาวายสตรอเบอรี่เพื่อนๆจ๋า หอยดองเชลล์น้ำปลาหวาน เพื่อนๆจ๋าน่าทานมากๆเลย บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋ามันม่วง ขนมปลาเพื่อนๆจ๋า เหมือนเป็นโซนของกินมากมายเพื่อนๆจ๋าโซนของกินเลยอ่ะ คนเริ่มเยอะแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าแม่มาประมาณมาถึงที่นี่ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งจ้ะกินไป สี่ห้า อย่างแล้วเพื่อนๆ ของกินเยอะมาก เยอะมากๆเลยเพื่อนๆจ๋า น่ากินมากๆเลยเพื่อนๆแม่สั่งแม่สั่งไปแล้วร้านนี้ นักเอ็กค่ะ เอสเซอร์ปี้สีฟ้า บรรยากาศก็ประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะ ร้านนี้แม่เจอแล้ว อันนี้แม่สั่งร้านนี้แม่สั่งกะเพรากั้งร้านนี้แม่สั่งกะเพรากั้ง กะเพรากั้งของแม่นะคะกะเพรากั้งตัวนี้เลยจ้ะที่แม่สั่ง มีกะเพรากั้งปูผัดผงกะหรี่นะคะเพื่อนๆจ๋ากั้งทอดกระเทียมต้มยำจ้ะเพื่อนๆจ๋า ขาดไม่ได้เลยร้านนี้เดี๋ยวแม่ต้องลอง ร้านนี้ต้องลองนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่ วิปปิ้งครีมใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆจ๋าโอ้ย
น้องคะ
โอ้ยทานกี่คนคะเนี่ยพี่ <laughs> ใหญ่มากๆเลย สวยงามมากเลยค่ะ สลัดชี่ชาไทยจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะเป็นแบบนี้นะ น่าทานมากๆเลยมีกุ้ง มีช้อนกับหลอดจะมีกุ้งแล้วก็มีคล้ายๆไข่กุ้งอ่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วตัวนี้อะไรอ่ะ ตัวนี้อะไรอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ดูก่อนใบไม้แต่ทุกอย่างเนี่ยทานได้หมดเลยนะเดี๋ยวลองชิมก่อนเพื่อนๆเจาะลงไปก่อนนะ สลัดชี่ชาไทยจ้ะ อืม มีกุ้งนะจ๊ะ แล้วก็มีไข่กุ้ง ชาไทยแบบปั่นเป็น Slurpee จ้ะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็เส้นเส้นชาไทยที่เขามาบีบบีบบีบเมื่อกี้ค่ะเพื่อนๆ อืม อร่อย เดี๋ยวลองจะเปิดฝาล้นแน่ๆเพื่อนๆต้องค่อยๆกินก่อน อันนี้คือไข่กุ้ง เป็นเยลลี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า
นางกินเยลลี่ลูก
กุ้งก็เป็นเยลลี่หมดเลยเพื่อนๆอันนี้ที่เขาบีบมาเป็นเส้นๆนะ อันนี้ตัวเป็นตัววิปปิ้งครีมอ่ะ คล้ายๆครีมของเขาอ่ะที่เขาบีบมาเป็นเส้นๆเส้นๆไหลมาคือครีม เดี๋ยวแม่ขอใช้มือนะนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คือลูกชุบใบไม้ อืมอร่อยเพื่อนๆเดี๋ยวกินรวมๆกันนะคำใหญ่ๆแล้วสลัดสลัดชีด้วย อืม อร่อยอ่ะต้องตักรวมๆกันนะอย่าไปกินแยกเมื่อกี้แม่กินแยกเพราะว่าอยากลองชิมดูว่า แต่ละอย่างคืออะไร คือเป็นแบบของหวานกินได้รวมกันหมดเลยเพื่อนๆตักคำใหญ่ๆเพื่อนๆนี่ อืม อร่อยอ่ะไอตัวนี้อร่อยมากเลยอ่ะ อืม อันนี้คือลูกชุบ อันนี้คือพุดดิ้ง หรือไม่ก็ลูกชุบกุ้ง อืม อร่อยมากเลยเพื่อนๆจ๋า สลัดชี่ชาไทยค่ะ อืม เก้าสิบเก้าบาทตลาดปลาบางแสน อืม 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 ต้องมาลองนะเพื่อนๆจ๋าสลัดชี่ชาไทยแม่นั่งอยู่ที่หน้าร้านเขาเดี๋ยวแม่จะให้ดูหน้าร้านเขาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ แม่สั่งตัวนี้เลยเพื่อนๆตัวนี้จ้ะของแม่นี่ ตัวนี้ค่ะสลัดชี่ชาไทยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้ของแม่นะคะนี่ที่แม่สั่ง หน้าร้านเป็นแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าตลาดปลาบางแสนจ้า อร่อยจ้ะเพื่อนๆจ๋าแม่กินไปสี่อย่างแล้วแม่กินสลัดชี่ชาไทยตัวนี้กินไปแล้วหนึ่งอย่างแล้วก็กิน Slurpee เอส อ่า สีฟ้าสองนะคะแล้วก็กินชีสยืดสามอูนิสี่แม่กินไปสี่อย่างแล้วเพื่อนๆ อันนี้เก้าสิบเก้าบาทอูนิร้อยยี่สิบ ตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบชีสยืดแปดสิบเก้าบาท แล้วก็ Slurpee เอสสีฟ้าค่ะ สามสิบห้าบาท แม่ลาไปก่อนนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวแม่แหม่มกินอะไรแม่แหม่มจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะแล้วถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเท่าที่ถ่ายได้นะถ้ามีเสียงเพลงแม่ก็จะเลี่ยงๆหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้แม่มาถึงแล้วนะ ปูฮาวายจ้าเอสใช่ไหมตลาดปลาบางแสนจ้าเพื่อนๆจ๋านี่แม่มาถึงแล้วนะ แก้วใหญ่สี่สิบห้าแก้วเล็กสามสิบห้าเนาะสีสันน่ากินมากเลย ตลาดปลาบางแสนจ้า เดี๋ยวแม่ลองกินดูก่อนนะเพื่อนๆว่าอร่อย